สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ วันนี้พาพี่น้องมารีวิวถนนเฉลิมบูรพาชลทิศนะคะ อยู่ที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่จะต้องตัดผ่านภูเขาเพื่อไปยังหาดเจ้าหลาวนะคะ ชื่อถนนเฉลิมบูรพาชลทิศ ก็จะมีความคดโค้งขึ้นลง แต่ก็เป็นเส้นทางที่สวยมากๆนะคะ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางเขาเรียกเส้นทางคุ้งกระเบนนะคะ เป็นเส้นทางที่เขาเรียกเส้นทางคุ้งกระเบนที่หาดเจ้าหลาวนะคะ ไฮไลท์ของเส้นทางนี้คือตรงเส้นปะสีแดงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าไฮไลท์ตรงนี้เป็นยังไงนะคะ มันจะเป็นทางโค้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลงนะคะ โค้งเป็นรูปตัว U ลงไปเลยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่หวาดเสียวมาก รถบัสคันข้างหน้าก็เป็นทีมงานของเราเองนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นทางจะเป็นรูปตัว U แบบนี้เลยนะคะ โค้งแบบนี้เลยฮะตอนนี้กล้องก็จับไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวเองก็ต้องจับรถไว้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ารถมีความเอียง ถนนเส้นนี้ก็แปลกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงที่ว่าเวลาส่วนที่เป็นจุดโค้ง เวลาโค้งต่างๆนะคะ มันจะเป็นโค้งที่ไม่ slope อะค่ะนะคะ มันจะเป็นโค้งทื่อๆ เป็นโค้งที่ไม่ slope อะค่ะ จะพูดยังไงดีนะคะ เป็นโค้งทื่อๆ <laughs> ปกติทางโค้งมันก็ต้อง slope ใช่ไหมคะ เพื่อแรงเหวี่ยงหรือว่าแรงโน้มถ่วง มันจะได้ smooth กันนะคะ แต่นี่มันก็เป็นทางโค้งแบบทื่อๆอะค่ะ ซึ่งถ้าเป็นทางโค้งแบบนี้ก็ค่อนข้างจะอันตรายนะคะ ก็ชมทางโค้งที่คุ้งกระเบนนะคะ บนเทือกเขาคุ้งกระเบนนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่หาดเจ้าหลาวเพื่อที่จะไปที่วัดปากน้ำแคมหมู แคมหนูนะคะ วัดปากน้ำแคมหนู แขมหนู ขอไข่ แขมหนู วัดปากน้ำแขมหนูนะคะ อ่านยากเหมือนกัน <laughs> เนี่ยค่ะ เส้นทางที่จะไป ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นภูเขานะคะ ด้านขวามือก็เป็น มันจะมีบางส่วนเป็นภูเขาและบางส่วนก็จะเป็นหุบลงไปนะคะ เส้นทางที่จะต้องไปที่หาดเจ้าหลาวทุกคนจะต้องผ่านเส้นทางนี้นะคะ ทางเขาสวยนะคะ แต่เสียอย่างเดียวตอนโค้ง ตอนทางโค้ง คือโค้งได้ โค้งไม่ smooth อะค่ะ เป็นโค้งทื่อๆ ซึ่งคนขับรถก็ต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรนะคะ สำหรับใครที่จะไปหาดเจ้าหลาว เพราะทุกคนที่จะไปหาดเจ้าหลาวจะต้องผ่านเส้นทางนี้ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวสมสมจะพาพี่น้องไปชมสะพานสวยๆนะคะ ก่อนที่เราจะข้ามไปที่วัดปากน้ำแขมหนูนะคะ เราก็จะต้องผ่านสะพาน ซึ่งสะพานเนี้ยเขาเรียกสะพานข้ามปากน้ำแขมหนูนะคะ หรือสะพานเฉลิมพระเกียรติ คลองวังตะโนดนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ชื่อคลองวังตะโนด ทิวเขาสองข้างทางก็ค่อนข้างจะสวยนะคะ ถนนก็สวยงามนะคะ ดี ไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลย เป็นเส้นทางที่ราบรื่นมากๆนะคะ ยกเว้นทางโค้งเท่านั้น ที่มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะคะ เป็นโค้งแบบตรงๆ โค้งแบบทื่อๆ จะเรียกยังไงดีอะ <laughs> คนที่ขับรถไปที่นั่นนะคะ ถ้าไม่ชินทางก็ใช้ความระมัดระวังมากๆหน่อยนะคะ รถบัสคันหน้าก็เป็นรถของทีมงานเรา เราไปกันทั้งหมด2คันนะคะที่นี่ ก็ใกล้จะถึงสะพานแล้ว เนี่ยค่ะ สะพานข้ามปากน้ำแขมหนูนะคะ หรือสะพานเฉลิมพระเกียรติ คลองวังตะโนดนะคะ ไม่ทราบว่าทำไมเขาเรียกคลองวังตะโนด ทั้งๆที่มันเป็นทะเลนะคะ มันเป็นทะเลนะ เนี่ยค่ะ สะพานนี้สวยมากนะคะ สวยงาม นี่คือทะเลนะคะ แต่ว่าทำไมเขาเรียกเป็นคลองวังตโนด ก็เราก็จะข้ามไปนู่นนะคะ เราจะเห็นโบสถ์วัดแขมหนูนะคะ วัดปากน้ำแขมหนู ก็สมสมก็จะอ่านผิดอยู่เรื่อยเลยนะคะ ค่ะ ก็พาพี่น้องมารีวิวถนนที่จะตัดผ่านภูเขาเพื่อไปยังหาดเจ้าหลาวนะคะ ก็ถนนตรงนี้รู้สึกเขาจะเรียกถนนเฉลิมบูรพาชลทิศนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ ฝากกด love กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้พาพี่น้องมาเที่ยววัดปากน้ำแขมหนูนะคะ ต้องอ่านช้าๆ <laughs> เดี๋ยวจะผิดนะคะ บริเวณปากทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โบสถ์สีน้ำเงินวัดปากน้ำแขมหนูนะคะ เป็นโบสถ์สีน้ำเงินตัดด้วยสีขาวนะคะ สีน้ำเงินไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ส่วนใหญ่จะเห็นว่าเป็นขาวซะมากกว่านะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจอีกครั้งนะคะ คลิปนี้สมสมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่คือโบสถ์สีน้ำเงินของวัดปากน้ำแขมหนูอยู่ที่หาดเจ้าหลาวนะคะ อยู่บริเวณใกล้ๆกับสะพานเฉลิมพระเกียรตินะคะ สวัสดีนะคะ